พอมีความรักที่ผิดเวลาเข้ามาเนี่ยมันเหมือนผิดทั้งคู่เรื่องนี้มันจะจบง่ายมากถ้าไม่มีผมเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากมายกับบทบาทของตะวันชายหนุ่มผู้เดินเข้ามาในชีวิตของกิรนันท์แต่การเข้ามาของเขากลับทำให้ความขัดแย้งนั้นทวีความยุ่งยากมากยิ่งขึ้น
ผมรู้สึกว่าถ้าตะวันไม่เข้ามาเนี่ยคุณกิก็ชีวิตคงจะง่ายกว่านี้พอเข้ามาเนี่ยผมว่ามันเหมือนมีความสุขทั้งสองฝ่ายแหละแต่มันก็มีความทุกข์มาด้วยทำให้ชีวิตเขายากขึ้น
ถ้าไม่อยากให้คุณกิรนันท์ต้องเดือดร้อน เลิกยุ่งกับคุณกิซะ
คือตะวันทำทุกอย่างให้คุณกิจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ได้ชีวิตเขา มันมีค่าน้อยกว่าคุณกิฉะนั้นเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อให้คุณกิได้อยู่ต่อการเจ็บตัวเจ็บอะไรเขาไม่ค่อยกลัวเท่ากับการต้องเสียผู้หญิงคนนี้ไป
ก็มองว่าตะวันเนี่ยเป็นแสงสว่าง ถ้าพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งทั่วไป เราอยากได้อะไรจากสามีแล้วเราไม่เคยได้เลย ในขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งเติมเต็มส่วนนั้นให้เราเป็นทั้งกำลังใจ เป็นแสงสว่าง เป็นความสุขผู้หญิงที่ค่อนข้างเหนื่อยกับชีวิตมาพอสมควรในวัยนี้นะ ก็จะหันไปพึ่งพิงกับแสงอุ่นๆนั้น กับความอบอุ่นนั้น มันก็กลายเป็นความรัก
ทุกครั้งที่เจอตะวันไม่ว่าสถานการณ์ยังไงเขามีความสุขแต่เขาอยากจะสู้เพราะยิ่งสู้มันมีกำลังใจเขาก็รู้สึกว่าแบบ ฉันขออยู่ได้ไหมมันผิดแหละแต่ฉันอยากจะอยู่ผมว่าความรักมันก็เป็นอย่างนี้ครับเพราะมันไม่ได้ใช้สมองเลยมันใช้หัวใจนำตลอด
ขอบคุณมากนะตะวันสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้
ความจริงมันก็เป็นเรื่องความรักอะเนาะความรักที่ในสายตาเรามองเข้าไปมันผิดคำนองคองธรรมมันเป็นบาปที่เกิดจากความรัก
ดังนั้นเนี่ยมันมีบาปซ่อนอยู่ในความรักอยู่ทุกๆอัน คนที่มีความจริงใจในความรักต่างหากที่จะอยู่รอด
แค่ฉันลืมตามาพบเธอ ที่เคยปวดร้าวและมีน้ำตา เท่าไรก็ไม่จำ ไม่สำคัญ
ความรักไม่คิดเยอะเพราะถ้าคิดเยอะมันไม่ใช่ความรักละมันเป็นการวางแผนตะวันคือคนแบบนั้นน่าจะเป็นอรรถรสหนึ่งที่เป็นความรักแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยอยากให้ทุกคนดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับ